สวัสดีค่ะอาจารย์แม่แห่งแม่มดออนไลน์นะคะสำหรับใครที่บอกว่าไม่ดื่มกาแฟคุณโชคดีที่สุดเลยที่ได้มาดูคลิปนี้แม่มดโกโก,โกส้สูตรเจพาร์ตเป็นโกโก้ที่เกรดพรีเมียมที่สุดเกรดเดียวกับผงโกโก้ระดับโลกเลยแม่มดโกโก้เป็นสูตรเจเคร่งมีสัญ,ญลักษณ์วีแกนฟูด้ดม,มาตรฐานการผลิตครบทุกอย่างสารสกัดจ,จากสมุนไพรทั้งหมดในนี้มี25ชนิด ครีมจากชวเหลืองเป็นโปรโตีนที่ได้จากพืชแล้วก็เป็นไฟโตและเอสโตรเจนที่ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมากและชะลอการวัยทองพองโกโกโ้ดีต่อระบบไหลเวียนเลือดช่วยบำรุงสมองแล้วก็ป้องกันการเกิดมะพืชกระมวาพมได้ด้วยคอลลาเจนที่มีอยู่ในไมมดโกโก,โกโ้เป็นสารสก,กัดที่ได้มาจากผนังเซลล์ของลากแคลลอทซึ่งโมเลกุลเล็กมากช่วยให้ผิวในนุ่มชุ่มชื้นช่วยลดริ้วรอยโดยเฉพาะรอยตีนกา ดูดซึมง่ายกว่าคอลลาเจนที่ได้จากสัตว์3-4ถึงเท่าเหตุลินจจอแปะกล้วยแล้วก็เกากีช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันระบบการไหลเวียนเลือดดีขึ้นลดน้ําตาลในเลือดช่วยปรับสมดุลของความดันโลหิตช่วยเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานต้านมะเร็งไม่ต้าโคแคนช่วยเรื่องระบบการสร้างภูมิคุ้มกันโดยการทําให้เมือดขาวแข็งแรงในร่างกายเราเนี่ยมีการสร้างคอลลาเจนไลสติล ให้ยาโลลูรานิกแอซิดมีผลต่อผิวพันธุ์โดยเฉพาะบรรเทาอาการจากโรคมะเร็งแล้วก็ช่วยให้คนที่ได้รับยาเคมีบำบัดเนี่ยมีอาการของผลข้างเคียงจากการให้ยาอาการดีขึ้นช่วยสมานแผลได้ด้วยแอลกูตาไทโอนก็ช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ตับขับสารพิษขับสารตกค้าง,ง,ง,งได้ดีขึ้นยังมีแอลอาร์จินีนที่ช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกันอีกถ้าเรื่องการชะลอวัยต้องยงให้สารสกัดจาก มเมล็ดทับทิมประสิทธิภาพในการต้านความเสื่อมของเซลล์สูงสุดโคนไ์คิวเทนช่วยเติมพลังงานให้กับร่างกายแล้วช่ืยต้านอนุมูลอิสระลดอาการของโรคหัวใจไลโคปีนลูทีนเบต้าคอลาเตนที่ช่วยดูแลเรื่องสายตาป้องกันตาเสื่อมช่วยเรื่องต้อกระจกป้องกันการอกเสบแล้ก็ลดอาการท้องเสียด้วยซิงค์อะมิโนโอแอซิดคคเลตวิตามิน B3 ก็ลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วยนะ แคลเซียมแมกนีเซียมบำรุงกระดูกและฟันและก็ช่วยให้กล้ามเนื้อได้ทํทำงานได้ดีขึ้นวิตามิน B6 ช่วยลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเวลากลางคืนซีลีเนียมอะมิโน,โนโอแอซิดกีเลตทำงานร่วมกับแอลกูตาไทาโอนช่วยให้ตับเนะี่ยทำงานได้ดีขึ้นพราะฉะนั่นะร่างกายก็จะขับสารพิษขับสารตกค้างออกได้ดีวิตามิน C อะเชรลลาเชอร์รี่สารสกัดจากมเมร็ดองุน่น ็ช่วยบำรุงผิวช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงเม่็ดโกโก้หนึ่ซองมี80แคลอรี่ทานวันละ1นซองก่อนอาหารมื้อเช้าลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลในเลือดปรับสมดุลความดันโลหิตชะลอความชราสร้างภูมิคุ้มกันบำรุงประสาทบำรุงสมองบำรุงสายตากระดูกข้อช่วยขับพิษช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายครบ จบในกล่องนี้แม่มดโกโก้25อินวัตรสชาติเข้มข้น<ม>กลมกล่อมเด็กทานได้ผู้สูงอายุก็ทานได้สนใจติดต่อแม่มดอะไรที่แชร์คลิปนี้นะคะ